เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ โดยไม่คิดอะไรให้ใกล้ๆในทันใด Shake my body move your baby อีกสักทีอีกสักวัน Impatient shoot your heart are you ready?
นี่เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขอกดไลค์
อะไร
ให้กับ
ขอกดไลค์ให้กับแบล็คเบอร์รี่ปี
มีอะไรบ้าง
สวัสดีครับผมบี้ KPN ครับวันนี้พี่จะมากดไลค์พิซซ่านะครับทำไมถึงชอบพิซซ่าเพราะว่าพิซซ่ามันชีสเยอะไงเพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบกินชีสครับก็กินได้ทุกหน้าชอบพิซซ่า
ครับผม
ไม่ได้ฟังเลย
เออไม่ได้ฟังเลยพูดว่าอะไร
เพราะแกก็บอกว่ากินได้ทุกอย่างใช่ไหม
กินได้ทุกหน้า
กินได้ทุกหน้าชอบมาก
ชอบ
แต่ว่าขอให้มีชีสเยอะๆหรืออะไรยังไงที่เราชอบ
เฮ้ย
ฉลาดนะ
พยายามกดไลค์นะกด
เดี๋ยวทำท่า
ทำท่าด้วยสำหรับ
กดไลค์เหรอ
สำหรับเมนูพิซซ่านะครับบี้ขอกดไลค์ให้เลย
อย่างนี้เลยสำหรับเมนูพิซซ่าเนี่ยครับพี่ขอกดไลค์ให้เลย
พิซซ่านะพี่ขอกดไลค์นะครับ
โอเคเอามา
5 4 3 2
สำหรับเมนูพิซซ่านะครับพี่ขอกดไลค์ครับ
โอเคอีกอันหนึ่งพูดคำว่า
เลยชอบ
ฮะ
แต่น้องไม่ไหวแล้วนะ
น้อง
ไม่ได้
เอาไม่เป็นไรเอาดิพี่
ได้ออนตลอดเลยนะ
เยอะ
พูดบอกว่าแตกฟองไลค์เป็นชื่อรายการ
ๆได้ครับ
แล้วก็เล่นกับพลอยแตกฟองแตกฟองไลฟ์
แต่ฟองไลฟ์
เดี๋ยว
แต่ฟองไลฟ์
เออ
แต่ฉันชอบนะมันแตกฟอง
แตกฟองไลฟ์
เอาว่าเอาว่า
เอาเท่ๆอะเท่ๆเออไม่เท่
เอาเนาะไม่ได้เนาะ
แต่ฟองไลฟ์ไลฟ์
พี่ว่าเป็นธรรมชาติของเรา
ต้องกดต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ทำท่าอะไรก็ได้
แตกฟองไลฟ์
เอออะไรนี่มันผู้หญิงเกินไปเออเอาท่าท่าแมนแมนท่าเท่ๆเราอะ
5 4 3 2
อย่าขำดิ
เมื่อกี้ใครตลกพี่ดาวใช่ไหม
ตา
โยนตามค้าง
เอาสิ
ไอ้น้องยังใจอยู่5 4 3 2
แต่ฟองไลฟ์
ออกมา
แต่ฟองไลฟ์
เยี่ยมมาก
โอเคไลฟ์
ไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์
ไลฟ์
Hey girl Hey girl ยังไม่ได้รู้จัก ยังไม่ได้สนิท แต่ชอบเข้าไปติดก็ไม่รู้เป็นอะไร เวลาไม่สำคัญ เงื่อนไขไม่ต้องมี มันเป็นอะไรที่ตรงชะตามาตรงใจ เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ